มันด่าเพราะมันรักหนูหรือเปล่า
โอ้โหรถเร็วมากเลยอ่ะ
ฮะยังไม่ได้ลองเลย
อ๋อ
ปิดให้หน่อยเดี๋ยวมันมันแข็งไปหมดแล้วเนี่ย
กระจกแข็งเหรอ
หำกูเนี่ยจะได้เล็กเล็กซัดกับคันแจ๊สเมื่อกี้คันไอ้
แล้ว แล้วตอนเล็กไหม
นั่งสี่อ่ะ ไม่ไม่เล็กครับ กูอยากให้แม่งโดนสักทีอ่ะกูจะ
หมายถึงรถนะนะ วีเล็กซัสไหมอ่ะนะ
กูสัญญาเลยกูจะเหล่าแม่งทั้งคืนอ่ะ มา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  ขึ้นมา
เสร็จแล้วเหรอ ไม่อยู่จะให้ขึ้นบ้า พูดอะไรเนี่ย
ไม่ใช่ขึ้นรถครับขอโทษ
อ๋อ เย้โคตรเท่อะ
แต่บอกมีคันหนึ่งที่จะให้คันคันนี้ประมาณเจ็ดสิบแปดสิบเอ็มเลย
อันนี้แบบแวะแวะไปรับสาว โอ้โห
เอาเอาเอาไว้ขับ
ไม่เอาต้องเก็บไปใช้เลย
ไม่มันยังไม่ได้ใช้
เอาเหรือมี story ไงเอาไว้ให้น้องขับดีกว่าไหม
น้องมีหมดทุกคันแล้วมันเป็นรถที่ดีแต่คันนี้มันถามว่ามันดีไหมมันก็ดีแต่ว่ามัน มันคือมาไว้ขับเล่นไง มันผมได้มาสามคัน
ใช้คำว่าขับเล่นคันนี้มันขับดีอยู่นะ
คุณไม่มีรถหรอมีไหม
มีอยู่ไม่เป็นไร
มีคันไหน เขาไม่มีเว้ย
คันอะไรนะ
ในคันนี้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 
ไม่คันไม่เกาไม่ต้องไม่เอา แต่สมเครียดอ่ะสมอยากได้บุหรี่อ่ะมีปะ ผมอยากเป็นคนเล็กอ่ะมีหมดไหม
คนดูคันนี้กับเล็กซัสคันไหนดีกว่ากัน เดี๋ยวพาไปซื้อ เดี๋ยวผมลองก่อน โอ้โหเล็กซัสแม่งดูกากไปเลยอ่ะ
รถน้ำมันจะหมด
ใช่ใช่ครับ โอ้โห
โอ้
คันนี้ก็เล็กซัสคันคันนี้อันไหนดีกว่ากันวะ แต่พาไปให้คนดูแบบพันคนช่วยเลือกหน่อยนะ
เฮียมึงมีอารมณ์กับเกมละนิมาลีจูเนียร์
เดี๋ยวไปเติม ไปพาใหม่เลยดีกว่า จะไม่ต้องเสียเวลาเติม
เอา
โอ้โหชนสามทีเกือบพัง
อันนี้รถกาชาเหรอ
ใช่ครับมันมีสามคันอยู่ในกาชาเมื่อกี้มีไอฮอนด้าเมื่อกี้ นั่งสี่ กับออดี้แล้วก็อีกคันหนึ่งก็เล็กซัสครับ ไปทำกิจกรรมฮาโลวีนกันไหม เอาตุ๊กตา
ทำยังไงอ่ะ
เก็บไง
โอ้มันไปแย่งกับคนอ่ะกดได้กดได้ไหมล่ะ ทำอะไร
เอามันเกะกะ รถมันไม่ลบสักทีอ่ะ
แล้วก็ขึ้นแล้วแล้วก็ขับออกไป
ในคุณเข้าคันนี้ไป เอาไปเก็บ
ไปด้วยกัน
ไม่เอาไปเก็บครับ มันมีสองคันครับ เข้าเข้าคันนี้นะเดี๋ยวผมขับอีกคันไปคันทะเบียนอะไร
เอาไปเก็บไหน
แลนแลนแดงครับ โอ้ยเหี้ยดอก
เจ็บไหม
ไม่ไม่เจ็บครับ
ไม่ได้ตั้งใจเอาเหรอ
อ่าไม่เป็นไรครับนี่มันมีสองคันเนี่ย เฮ้ย เอาเอามานี่ก่อนเอามานี่ก่อนเอามาลองรถด้วยกันมานี่มาจอดนี่มาจอดนี่ ลงมาลงมาลงลง
อ๋อ ตอนเห็นเลือดตรงทะเบียนไหมอ่ะตอนเห็นเลือดไหม
ไม่เห็นอะลงมาลงมานี่ลงมานี่มาลองรถกันก่อนคันไหนมันแรง
ก็นึง
เอาเอาคันไหนก่อนจะลองคันไหนก่อน ไปไหนอะ
คนเม้นด่าหนูแรงจัง
เอาคันไหนก็ได้
เออคนเม้นด่าเขาแรงจังเฮ้ย มันด่าเพราะมันรักหนูหรือเปล่า
โอ้โหรถเร็วมากเลยอ่ะ
ฮะยังไม่ได้ลองเลย
อ๋อ โอ้โห โคตรเร็วอ่ะตอน
<laughs> คนดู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 ให้ผมหน่อยนะว่าคันนี้กับคันเมื่อกี้ไหนดี
เร็วมาก สุดยอด โอ้โหวันนี้ขับแป๊บเดียวเราถึงเมืองบนแล้วอ่ะ
โอ้ไม่ใช่ละ
อ่ะ
แต่ ความเร็วมันลดเร็วจริงอะคันเนี้ย
อ่ะแต่มันก็เร็วไงเนี่ยโอ้ย ผมผมปลิวหมดแล้วเนี่ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
อืม
ฝุ่นเข้าตาปิดกระจกหน่อยปิดกระจกหน่อย
ปิดให้หน่อยดิมันมันแข็งไปหมดแล้วเนี่ย
กระจกแข็งเหรอ
หำกูเนี่ย ใช่ครับ
อะไรกระจกมันต้องแข็งอยู่แล้วหรือเปล่า
ดูนะ พอดูดูให้ผมนะ
โอ้โหเร็วมากอ่ะตอนหูอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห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 
โอ้แม่งความเร็วรถยังเร็วเลย
คนแรงอ่ะโอ้โห สุดยอด
อะ
อันนี้เร็วที่สุดในประเทศแล้วปะคันเนี้ย
ไม่ใช่อ่ะ
อ๋อเหรอ
ไม่ใช่ละ อา สามสี่ แรงสุด อา สามสี่ จะกลับมาแล้ว
และอันนี้คันอะไรอันนี้เขาเรียกว่ารถอะไรและอันนั้นรถอะไรอ่ะ
อันนี้คือรถไอ้หมุน หมุนหมุนไอ้นั่นอ่ะหมุนในวงล้อเกมสาม
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ที่ต้องเติมสามหมื่นอ่ะถึงจะได้ละคันเนี้ย ส่วนคันนั้นก็
ต้องเติมสามหมื่นเหรอ
ใช่อันนี้อยู่ในตระกูลรถห้าหมื่น
และอันเนี้ย
ห้าหมื่นจะได้สองคัน จะได้เล็กเล็กซัสกับคันแจ๊สเมื่อกี้คันไอ้
แล้ว
นั่งสี่อ่ะ
แล้วตอนเล็กไหม
ไม่ไม่เล็กครับ
อ๋อ
กูอยากให้แม่งโดนสักทีอ่ะ
หมายถึงรถอะนะ วีเล็กซัสไหมอะนะ
กูสัญญาเลยกูจะเหล่าแม่งทั้งคืนอ่ะ
ออปเปอร์
มา
เออ รถ คันนี้เร็วกว่าคันที่แล้วอีกอะโอ้โหอันนี้
กูสัญญากูจะเหล่าแม่งทั้งคืน
แรงมากเลยอ่ะ อุ้ยพูดไม่ได้พูดไม่รู้เรื่องเลยอารมณ์มันตีนะ
อืมได้คันนี้แม่งกึ่มเว้ยดูดิ กึ่มจัดเลย
เร็วมากอะตอนดูดิโอ้โหน้ำลายแห้งเลยอะโอ้โห
คันเมื่อกี้ดีกว่า ดูดิ โอ้คันนี้กึ่มยังไงไม่รู้อ่ะเนาะ
แต่ถ้าชอบชอบคันเมื่อกี้มากกว่า
ใช่ เฮ้ยขอบคุณพี่พีเคครับพี่เลิฟ
เสียงมันแบบ คุณลุงอะ
ตาลองยืนหน่อยครับ
ไม่ไหวครับยืนไม่ได้
อยากดูกางเกงว่าตรงไหม
ไม่ยืนครับ ไปก่อนเลยคันนี้
มันดูทำไมเสียงมันดูแบบ อุ้ยตอนแต่ว่าทำทำเนี่ยทำจะตายอ่ะทำต้องการกด
เดี๋ยวพาไปเอา
พาไปเอาพอร์ตเหรอ
ใช่พาไปเอาพร้อมเลยแหละ สวัสดีครับพี่พีเคสวัสดีครับ เอา เออมันกำกำจริงเว้ยคนดูเอาคันไหนชอบคันไหนดีสุด
ผมเคยเห็นข่าวออกเสียงน่ารักพอเจอตัวจริงเป็นป้าเจนอายุสี่สิบระวังแขนฟรีนะเฮีย
ก็กดโฮมรับ รับสว่านหรือยังไปส่องสว่าน
กดเลยนะ
กดโฮมแล้วมันจะมีให้รับอ่ะ
ไม่มีของผมไม่มี
ฮะไม่มีเหรอ
แม่กดไม่ได้ H O M E อ่ะ